มาเดินชมตลาดกันครับ นี่คือบรรยากาศของตลาดสดอำเภอราษีไศลบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ โอ้ พ้อหัวหน้าเพิ่นพอดีเลย พ้อหัวหน้าเพิ่นพอดีเลย โอ้ เห็ดปวกครับพี่น้องครับ จานละจักบาทไหมคะ
กำละ 20 บาท
โอ้ ดีบ่ เป็นกำเป็นกำไว้นี่บ่ 20 บาท โอ้ กำละ 20 บาทนะครับ โอ้ ปูนาบ้านเฮาเนาะ หลายเนาะ โอ้ มื้อนี้ปูคือหลายแท้ครับมื้อนี้ โอ้ แน่นอนเลย ปูหลายคักเนาะ ปูนาหลายบ่ครับ ปูนามาแต่บ้านใดยาย บ่ ปูราศีบ้านเฮานี่บ่ สงสัยปูบ้านหวานคำนี่มั้ง บ่ โอ้ ปูปลานาน้ำบ่อึดเลยพี่น้องนี่ ปลาดุก ปลาดุกกับปลาดุกนาบ่ครับเนี่ย เพิ่นไปไต่เอาบ่
บ่ค่ะ ปลาดุกใส่เบ็ด
โอ้ ปลาดุกใส่เบ็ด โอ้ เห็ดก็หลาย โอ้ ปลาก็หลายครับพี่น้องครับ โอ้ ปลาดุกกับปลาดุกแม่ไข่ทั้งนี้บาดนี้ โอ้ ปลาดุก เป็นบรรยากาศของตลาดราษีไศลบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ โอ้ ปลารดเพิ่นเป็นตาแซ่บครับพี่น้องครับ ปลารด โอ้ ปลารดเป็นตาแซ่บแฮงครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาครับ ปลารด ขายแมลงนะครับพี่น้องครับ นี่ทั้งปลารดทั้งแมลง ไข่มดแดงก็มี